เย็นวันนี้นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมนางณัชชามีจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่เดินทางเข้าเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถทัวร์ชนกับรถบรรทุกพ่วงซึ่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแพร่ ซึ่งเหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าที่ตำบลบ้านกลางอำเภอสองจังหวัดแพร่โดยมีนายแพทย์ยอดปิติและคณะให้การต้อนรับและรายงานการรักษากับผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ทราบโดยขณะนี้มียอดผู้ได้รับบาดเจ็บเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลแพร่จำนวนสิบสี่รายมีอาการบาดเจ็บสาหัสจำนวนสี่ราย นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กล่าวว่าจากการเข้าเยี่ยมได้รับรายงานวันนี้ยอดรวมผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนห้าสิบรายมีสาหัสสี่รายและเสียชีวิตหนึ่งรายโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากรถทัวร์คันดังกล่าวจะเดินทางไปจังหวัดเชียงรายส่วนรถบรรทุกมาจากอำเภองาวจะไปอำเภอสองจังหวัดแพร่แต่ก็ทราบว่าช่วงเช้าถนนลื่นจุดที่เกิดเหตุสภาพเส้นทางไม่ดีและเกิดอุบัติเหตุบ่อยซึ่งในปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ทราบว่ากรมทางหลวงจะทำการปรับปรุงขยายถนนให้กว้างขึ้นเพื่อให้มีความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ยาณชราโชติถนอมกิจ รายงาน นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดงานโครงการรังสิตสมาร์ทซิตี้โชว์เคส สองพันยี่สิบสี่ โดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีและพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเข้าร่วมในพิธีเปิดมีร้อยตำรวจเอกดอกเตอร์ตรีนพ ธูปกระจ่างนายกเทศมนตรีนครรังสิตเป็นผู้กล่าวรายงานและกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องการบริหารจัดการนโยบายของเทศบาลนครรังสิตกับความอยู่ดีมีสุขของประชาชน พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกอบจจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าโครงการรังสิตสมาร์ทซิตี้โชว์เคส สองพันยี่สิบสี่ เป็นแนวทางการประยุกต์ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาเทศบาลนครรังสิตสู่เมืองอัจฉริยะน่าอยู่โดยการส่งเสริมและสนับสนุนการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมท้องถิ่นอย่างมีเสถียรภาพและเกิดความยั่งยืน ร้อยตำรวจเอกดอกเตอร์ตรีลุป ธูปกระจ่างนายกเทศมนตรีนครรังสิตกล่าวว่าโครงการรังสิตสมาร์ทซิตี้โชว์เคส สองพันยี่สิบสี่ เทศบาลนครรังสิตได้ให้ความสำคัญกับทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรผู้นำชุมชนและพี่น้องประชาชนในการบริหารจัดการนโยบายของเทศบาลนครรังสิตจะยึดโยงกับความอยู่ดีมีสุขของประชาชนมีการประยุกต์ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาเทศบาลนครรังสิตจนนำไปสู่เมืองอัจฉริยะเพื่อชาวนครรังสิตหรือสมาร์ทซิตี้ทั้งนี้เพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดแก่เทศบาลนครรังสิตและพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นอย่างแท้จริงซึ่งถือเป็นกลไกหลักสำคัญในการดำเนินงานทุกด้านให้บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ให้เกิดเป็นเมืองอัจฉริยะอย่างชาญฉลาด จึงต้องมีการส่งเสริมสร้างความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆให้สามารถนำไปปรับใช้ในการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่อันจะนำมาซึ่งประสิทธิภาพและประสิทธิผลก่อให้เกิดประโยชน์สุขโดยรวมต่อไป สนใจใกล้แก้วรายงาน ช่างปั้นชาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาก็บรรดาซุปเปอร์ฮีโร่ขวัญใจเด็กๆและปั้นหมูเด้งฮิปโปแคระที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้เป็นประดับประดารอบโบสถ์วัดคลองตะแบกตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาซึ่งดูสวยงามแปลกตาไม่เหมือนใครแต่ได้เพื่อดึงดูดคนรุ่นใหม่เข้าวัด โดยช่างได้สร้างสรรค์ปั้นตัวการ์ตูนยอดฮิตจำนวน สิบสี่ ตัวไม่ว่าจะเป็นไอออนแมน แบทแมน ลูฟี่ เต่านินจา โกคู วูล์ฟเวอรีน กัปตันอเมริกา อุลตร้าแมน พร้อมกับรูปซูเปอร์เกิร์ลและซูเปอร์แมนโดยปั้นติดกับฐานโบสถ์อย่างวิจิตรสวยงามใส่รายละเอียดเป็นลายไทยบางตัวให้พระสมเด็จใส่กางเกงนักมวยและปั้นฮิปโปแคระหมูเด้งโพสท่าน่ารักบริเวณทางเข้าโบสถ์อีกสองตัวเป็นสีสันที่สะดุดตาแก่ผู้พบเห็น ด้านนายปุณธนชัยม่วงประกายหรืออาจารย์ปุณอายุ หกสิบเอ็ด ปีผู้ปั้นเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่เปิดเผยว่าตนเกิดและโตในหมู่บ้านคลองตะแบกและเคยมาอุปสมบทที่วัดแห่งนี้จึงอยากตอบแทนบุญคุณบ้านเกิดซึ่งพระและชาวบ้านต้องการบูรณะซ่อมแซมโบสถ์เก่าซึ่งมีอายุกว่า หนึ่งร้อยห้า ปีตนและลูกหลานที่มีฝีมือช่างจึงได้อาสาซ่อมแซมโบสถ์โดยมีแนวคิดสร้างสรรค์ความแปลกใหม่เพื่อดึงดูดเยาวชนคนรุ่นใหม่เข้าวัดจึงมีไอเดียปั้นเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ซึ่งเป็นขวัญใจเด็กๆพร้อมทั้งเจ้าหมูเด้งฮิปโปแคระที่เป็นกระแสไปทั่วโลกในขณะนี้ปั้นขึ้นเพื่อประดับประดารอบโบสถ์ซึ่งมีความตั้งใจที่อยากจะให้พุทธศาสนิกชนที่ต้องการศึกษาธรรมะให้เข้าไปเยี่ยมชมความสวยงาม อภิรักษ์ศรีอัศวินรายงาน ที่บริเวณสวนสับปะรดบ้านตามอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาชาวบ้านล่ำลือว่าที่สวนสับปะรดแห่งนี้มีสับปะรดออกลูกมาแปลกเหมือนกับนกยูงรำแพนและเหมือนกับดอกทานตะวันซึ่งเจ้าของได้ปลูกไว้จำนวนเจ็ดไร่โดยทุกต้นเริ่มออกผลแต่ก็มีเพียงต้นเดียวที่ออกผลมาแปลกคือผลมีลักษณะเป็นแพรบานเหมือนนกยูงรำแพนเนื้อดอกทานตะวันบริเวณตรงกลางมีสีแดงน้ำตาลเป็นตะปุ่มตะป่ำและด้านบนเป็นขนขนสีเขียวล้อมรอบซึ่งสร้างความแปลกประหลาดให้กับเจ้าของสวนและชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงต่างพากันมาดูความแปลกของต้นสับปะรดต้นนี้ ด้านนายอุดรวงศ์ละครเจ้าของสวนเล่าว่าตนเองได้ปลูกสับปะรดผสมสองสายพันธุ์จนมาเป็นพันธุ์จำปาทองที่มีรสชาติหอมหวานกรอบโดยทุกปีสับปะรดจะออกมารูปร่างลักษณะสวยงามแต่แปลกที่ปีนี้สับปะรดออกลูกมาคล้ายกับนกยูงรำแพนและเหมือนกับดอกทานตะวันซึ่งก็สร้างความแปลกใจกับตนเองและชาวสวนที่อยู่ใกล้เคียงเป็นอย่างมาก ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน